แปดนาฬิกาสองนาทีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีและต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วเสมานะครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับทางสถานีวิทยุศึกษาครับรับฟังได้ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง Mhz นะครับรวมทั้งที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกาโดยประมาณจนถึง เก้านาฬิกานะครับเช้าวันนี้กลับมาอยู่กับผมศักดิ์ระพีวงแขและคุณสุลิตาอภิปูชยานนท์ครับ
ค่ะ สวัสดีทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ และคุณศักดิ์ระพีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรม สิบสอง ค่ำ เดือนอ้าย ปีฉลูนะคะ
รายการรอบรั้วเสมาในช่วงผู้บริหารสนทนาเช้าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เบญจวรรณ ดุลขุนทดครับท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับมาสนทนากับเรานะครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับทราบมาว่าอาจารย์ และก็ทีมวิจัยเนี่ยนะครับทำการวิจัยเรื่องของฤทธิ์ต้านการอักเสบของ พืชฝักไม้ยืนต้นอันหนึ่งที่ชื่อว่าเพกาหรือว่าบางท้องถิ่นอาจจะเรียกว่าลิ้นฟ้านะครับหรือว่าในแต่ละภูมิภาคนี่ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปเราเห็นบอกว่ามีการนำเอา แสง SYNCHROTRON เนี่ยมาใช้ศึกษาฤทธิ์ต้านอักเสบของเพกานี้ด้วยนะครับอาจารย์ช่วยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงฮะ
อ๋อค่ะเอ่ออันดับแรกอาจารย์ต้องย้อนไปเมื่อช่วงที่เอ่อเริ่ม ศึกษา อ่าเพกานะคะ คือย้อนไปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ช่วงที่อาจารย์เนี่ย
ครับ
เอ่อเข้าไปเรียนในระดับปริญญาเอกกับเอ่อศาสตราจารย์เภสัชกรดรเกรียงศักดิ์เอื้อมเก็บนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในเริ่มแรกเลยเนี่ยกลุ่มวิจัยของของท่านอาจารย์เนี่ยค่ะก็มีการศึกษาเพกาอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอ่อมีการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ในการลดไขมันของเพการวมถึง
อืม
อืม
ค้นหาสารออกฤทธิ์ต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วปรากฏว่าปรากฏว่าเจ้าเพกาเนี่ยค่ะจะมีสารออกฤทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มของเฟลโวนอยด์ซึ่งมีปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะ
ฮะ
แล้วจากรายงานการศึกษาวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ สารออกฤทธิ์ในกลุ่มเฟลโวนอยด์ที่มีส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ในผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชโดยทั่วไปพบว่ามีการรายงานว่าจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบต่างๆ ดังนั้นเนี่ยค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจารย์คิดว่าเพกาเนี่ยค่ะมันน่าจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ
อืม
นะคะ
อืมครับ
ใช่ก็เลยเป็นที่มานะคะของการว่าทำไมจึงต้องใช้ศึกษา
อืม
ฤทธิ์ต้านการอักเสบของเจ้าเพกาเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
คือคือเพกาเนี่ยมันมีสารเดิมทีเนี่ยมันมีสารเรื่องของการลดไขมันอยู่แล้วแต่ว่าเราไปค้นพบว่ามันมีสารฟลาโวนอยด์เพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
อ่าคือคือใช่ใช่ค่ะ คือกลุ่มฟลาโวนอยด์เนี่ยเขาจะมีตัวฟลาโวนอยด์เนี่ยก็จะ มีเอ่อเขาเรียกว่าไงนะคะ สารที่เป็น
สารต้านอนุมูลอิสระ
ในกลุ่มนี้ก็จะมีสารอ่าเยอะแยะมากมาย
อืม
อืม
ใช่แล้วพบว่าสารบางตัวเนี่ยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วยนะคะ
อืมฮะ
ใช่
แล้วทีนี้
ค่ะแล้วก็เลยค่ะจะค่ะ
ครับแล้วทีนี้ทำไมเราถึงเราถึงต้องมาใช้แสง
ว่าไป
SYNCHROTRON เข้าไปศึกษาเรื่องของแสง SYNCHROTRON เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของของการใช้แสงเรื่องความเข้มสูงอะไรอย่างนั้นเหรอฮะอาจารย์
อืม
อ๋อคือคืออย่างนี้นะคะ ต้องอธิบายก่อนเอ่อ เทคนิคเทคนิคที่เราใช้ร่วมกับแสง SYNCHROTRON เนี่ยค่ะ เรียกว่าเทคนิคเนี่ยชื่อว่าเอ่อ Fourier Transform Infrared Spectroscopy
ค่ะ
ซึ่งเทคนิคเนี้ยมันจะอาศัยการใช้การเอ่อ
อืม
อาศัยการเรียกว่าคือยิงแสงเข้าไปแล้ว
อืม
สารชีวโมเลกุลภายในเซลล์ เช่นไขมันโปรตีน
ฮะ
กรด nucleic acid ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ อะไรพวกนั้นนะคะ จะมีการสั่น
อืม
มีการสั่นของพันธะแตกต่างกัน แล้วก็จะให้ลักษณะค่า
อืม
ค่าเขาเรียกว่าเป็นสเปกตรัมเนี่ยค่ะออกมาที่ความยาวคลื่นที่เฉพาะเจาะจงของสารแต่ละชนิด
ครับ อืม
ดังนั้นการที่ใช้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแสงที่เป็นช่วงอินฟราเรดธรรมดา แต่ว่าช่วงแล้วก็มีที่ที่สถาบันวิจัยแสง SYNCHROTRON นี่ค่ะพัฒนา
ครับ
แสง SYNCHROTRON ขึ้นมา ซึ่งสามารถเอ่อ เอ่อวัดวัดวัดความละเอียดนะคะได้ถึงในระดับเซลล์ในระดับเซลล์
อืม
อ๋อ
เซลล์เนี่ยค่ะใช่ดังนั้นอาจารย์เนี่ยก็เลยใช้
ฮะ
ใช้ตัวประยุกต์แสงตรงนี้ค่ะในการ ดูการเปลี่ยนแปลง
อืม
ในระดับเซลล์ต้องพูดว่าระดับเซลล์นะคะของ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไขมันโปรตีนอะไรพวกนี้ค่ะ
ฮะ
ก็ก็ใช่ดูว่าเมื่อเมื่อเซลล์เกิดการอักเสบอ่าหรือว่าเซลล์ที่เป็นปกติไม่ได้ไม่ได้มีภาวะการอักเสบเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของสาร สารชีวโมเลกุลเหล่านี้อย่างไร ก็พูดง่ายๆว่าเราก็ดูถึงระดับเซลล์ใช่ใช่ค่ะ
อืม ครับพูดถึงคุณสมบัติหลักๆของเจ้าเพกาเนี่ยครับนอกจากที่จะมีการ
อืม
ค้นพบว่ามันมี ฤทธิ์ต้านการอักเสบหรือว่าลดไขมันได้แล้วเนี่ยคุณสมบัติหลักๆของมันมีอะไรอย่างอาจารย์ฮะ
อ๋อ คือคือจริงๆเนี่ยค่ะเพกาเนี่ยเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเออ เป็นผักใช่ไหมเป็นผักที่ชาวบ้านมากินแต่ว่าจริงๆเนี่ยเพกาเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
ทุกส่วนเลยทุกส่วนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเมล็ดเปลือกต้นรากนะคะก็จะมีใช้ในตำรับยาสมุนไพรเนี่ยมานานแล้วอ่า
ฮะ ฮะ อ๋อ
แต่ว่าใช่ใช่แต่ว่าอาจอย่างเช่นเอ่อใบเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะ เอ่อแก้ปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
ครับ
อืม
เป็นเป็นส่วนประกอบสำคัญของของตำรับในยาเขียวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ในตำรับยาต่างๆอ่าแต่คราวเนี้ย
อืม
ทางเราเนี่ยก็ต้องการที่จะเหมือนกับแบบว่าเป็นลักษณะดูสารออกฤทธิ์ต่างๆมากกว่าว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้เพกาเนี่ยพัฒนาไปยิ่งขึ้น
ฮะ
พัฒนาที่จะไปเทียบเท่าในในลักษณะที่ได้รับการยอมรับถ้าหากว่าเราจะพัฒนาไปเป็นด้านยาด้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันต้องมีการศึกษาใช่มีการศึกษาถึงสารออกฤทธิ์
อ๋อ อ่า
ถึงรวมถึงปริมาณที่ใช้แล้วไม่ทำให้เกิดพิษต่อร่างกายใช่
อืม
อืม
คือหลังจากที่เราใช้แสง Synchrotron มาศึกษาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรารู้รายละเอียดมากยิ่งขึ้น ในการที่เราจะพัฒนาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นยาสำเร็จรูปออกมาหรือแม้กระทั่งการรับประทาน เพกาว่าควรจะรับประทานมากน้อยขนาดไหนที่จะออกฤทธิ์อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ฮะ
คือใช้คำว่ายืนยันดีกว่าคืออย่างนี้นะคะ
อ๋อยืนยัน
อืม
คือในการกระบวนการใช่ในกระบวนการวิจัยเราก็จะมีเราเรียกเราก็จะเรียกว่าเอ่อ
เลย
เอ่อ conventional method หรือว่าเป็นวิธีการพื้นฐานที่มีความจำเป็นอ่าที่จะต้องใช้ในการพิสูจน์อ่าพูดอย่างนี้ส่วนแสง
อืม ครับ
Synchrotron เนี่ยค่ะใช้มันสำหรับยืนยันอาทิเช่นว่า ตัวเพกาเนี่ยค่ะเมื่อเข้าไปในเซลล์แล้วมีผลกระทบต่อ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ อย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงไหมเมื่อเทียบกับเซลล์ปกติที่ไม่ได้รับสารเรา
อืม
ฮะ
ก็จะช่วยให้เราเนี่ยค่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีแนวทางในการศึกษาทางด้านนี้ว่าอ่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอ่า
อืม
ครับ
เราจะศึกษาต่อยังไงอ่าแต่ว่าจากจากการที่เอ่อศึกษาโดยใช้แสงเนี่ยพบว่าเอ่อ
อืม
เซลล์ที่ได้รับสารสกัดเพกาเข้าไปเนี่ยค่ะปรากฏว่าไม่ได้มีเอ่อไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ได้มีผลกระทบในเอ่อ
ฮะ
ดี เอ็น เอ อาร์เอ็นเอ อะไร
อ๋อ
อืม
ค่ะใช่แล้วมันก็จะ confirm ในด้านนี้ได้ใช่
ครับครับอาจารย์ช่วยอธิบายขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับว่าในเรื่องของการอักเสบของร่างกายคนเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะอาจารย์แล้วก็ในช่วงที่มันมีการอักเสบเนี่ยร่างกายเราจะเป็นยังไง เอ่อทำไมเราจะต้องรักษาอาการอักเสบนี้ยังไงฮะ
อ่า อ่าอาจารย์ก็จะขอเอ่อ พูดถึงกระบวนการอักเสบก่อนว่ากระบวนการอักเสบจริงๆเนี่ยเป็นกลไก
ฮะ
ที่จำเป็นอ่าสำหรับในการป้องกันสิ่งแปลกปลอม
อืม
อืม
อ่าที่ไม่ว่าจะเป็นใช่ไม่ว่าจะหลังจากได้รับเชื้อเอ่อเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือเมื่อได้เอ่อร่างกายได้รับการบาดเจ็บอ่า
อ๋อ ครับ
นะคะคืออย่างนี้ค่ะคือการอักเสบจริงๆอ่ะไม่มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี
อืม
คือเมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
เอ่อก็จะมีการกำจัดสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นออกไปนะคะแต่สิ่งที่เรากังวลไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ก็คือสิ่งที่เรากังวลก็คือผลที่เกิดขึ้นเนื่องจากการอักเสบเช่นการหลั่งของไซโตไคน์ต่างๆอ่า
อืม อืม
เช่นอ่าอ่าอันนี้อันนี้อาจจะ ใกล้ชิดตัวหน่อยก็คือลักษณะที่ว่าเมื่อร่างกายนี่ค่ะได้รับการอักเสบแล้วมีการหลั่งของไซโตไคน์นะคะที่ออกมามากจนผิดปกติอ่าเรียกว่า
ฮะ
cytokine storm หรือว่าพายุไซโตไคน์เนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็จะส่งผลให้ร่างกายเนี่ยค่ะเกิดเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อทั้งร่างกายเนี่ยถูกกระตุ้นให้เกิดการอักเสบแล้วก็จะเกิดในสภาวะเอ่อ
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ่ออวัยวะล้มเหลวต่างๆได้อ่า
อืม
อ๋อ
เรากังวลเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องนึงที่
ฮะ
เอ่อเป็นปัญหามายาวนานก็คือในกรณีที่เกิดการอักเสบซ้ำๆ
ครับครับ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอักเสบเรื้อรัง นะคะการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิด
อืม
เอ่อการเกิดโรคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเอ่อโรคมะเร็งโรค
ฮะ
อืม
ไข้อ่าโรครูมาตอยด์อะไรพวกนี้อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เรากังวลก็คือเอ่อจากการหลั่งของไซโตไคน์พวกนี้มากกว่าคือผลเหมือนแบบรอยโรคอ่ะเราเรียกรอยโรคพูดง่ายๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วทีนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยการอักเสบมันก็จะมีลักษณะของการอักเสบภายนอกการอักเสบภายในนะฮะใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลาไปซื้อยาแก้อักเสบเนี่ยเขาจะถามว่าเราอักเสบตรงไหนเขาจะได้สั่งยาให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมีผลแตกต่างกันยังไงฮะหรือว่ามันเหมือนกันฮะ
ค่ะ เอ่อเอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดหมายถึงว่าถ้าเกิดจากที่ถ้าเอ่อพี่กรณ์กล่าวมาใช่ไหมอักเสบเพราะหมายถึงว่าเป็นแผลอย่างนี้ใช่ไหมคะแผลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ อ่าใช่ฮะ อักเสบภายในก็อาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อ
มันเหมือนกันไหมฮะอาจารย์ฮะ
เอ่อคือคืออย่างนี้ค่ะจะต้องพูดถึงว่าเอ่อ ผลดีกว่าพูดว่าผลเมื่อเมื่อมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะเมื่อมีการอักเสบอ่ะ
อืม ครับ
ลักษณะกระบวนการเนี่ยมันจะเกิดในร่างกายเนี่ยมันได้จะเกิดคล้ายๆกันอ่าก็คือจะต้องมีลักษณะของมีการหลั่งไซโตไคน์เกิดขึ้นไปบริเวณที่อักเสบถ้าเกิดเป็นแผล
อืม ฮะ
มันก็มีการหลั่งไปบริเวณที่เป็นแผลใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
หรือถ้าเกิดมีการอักเสบภายในมันก็จะหลั่งไปบริเวณที่เป็นอวัยวะที่เกิดภายในแต่ว่าถ้าเกิดเกิดภายในมันจะดูรุนแรงมากกว่าแค่นั้นเองใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม
ค่ะ
อ่ามันอยู่ภายในร่างกายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยอ่ามันอยู่ภายนอกเนาะเราก็
ฮะ
อืม
เอ่ออาจจะมียาทายาอะไรที่ควบคุมคุมภายนอกได้อ่าพูด
ครับ
อืม
กว่า
ครับ
ใช่
แล้วสารสกัดจากเพกานี่มันใช้รักษาได้ทั้งภายในหรือหรือว่าภายนอกด้วยหรือฮะหรือยังไงฮะ
อาจารย์พูดนี้ค่ะในในกรณีที่งานศึกษาวิจัยของอาจารย์เนี่ยค่ะคือ
ครับ
ค่ะ
เราพบว่าเพกาเนี่ยค่ะสามารถยับยั้งอ่ายับยั้งการหลั่งลดการหลั่งของไซโตไคน์ที่
ฮะ
กระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้อ่า
อืม
ดังนั้นพูดง่ายเมื่อเกิดการอักเสบเนี่ยตัวเพกาเนี่ยสามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะควบคุมไม่ให้ร่างกายเนี่ยมีการหลั่งไซโตไคน์พวกนี้มากเกินไป
อืม
อืม
พูดง่ายควบคุม
ครับ
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจาก การอักเสบได้แต่คราวนี้อย่างไรก็ตามทางทีมวิจัยเนี่ยค่ะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าผลผลวิจัยตัวนี้ยังไม่ได้ออกมาตีพิมพ์เป็นเอ่อเป็น
อืม
อืม
ทางการอ่าก็มีการ
ครับ
ค่ะ
ศึกษา ในกรณีที่เอาเจ้าตัวสารสกัดเพกาเนี่ยค่ะไปใช้ในการที่เอ่อเขาเรียกว่าสมานแผลอ่าแต่ว่าอีกไม่นานผลผลตัวเนี้ย
ฮะ อืม
จะออกอ่าก็รอติดตามกันได้แต่
ฮะ
อา
ว่าผลเนี่ยค่ะเป็นไปในแนวทางที่ดีใ
ค่ะ
อ๋อ
ช่
อืม
ครับอย่างกรณีที่ชาวบ้านที่เขารับประทานเพกาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่านำมาทานรับประทานกับน้ำพริกหรือว่าไปทำเมนูต่างๆเขารับประทานประจำอยู่แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้มันจะส่งผลต่อร่างกายของเขาในการในการต้านการอักเสบได้ได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อ๋อ อาจารย์พูดว่าใช้คำว่าคือลักษณะเป็นการ prevention มากกว่าอ่า
อืม
อ๋อ
คือด้วยด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ด้วย เอ่อการการกินใช่ไหมคะ ก็คือ
ฮะ
ค่ะ
อ่าคือคืออันนี้อาจารย์ต้องต้องกล่าวไว้ก่อนว่าเนื่องจากว่าในการศึกษาวิจัยเนี่ยเราเนี่ยสกัดมา
ครับ
สกัด
อืม
สกัดเพกาเนี่ยค่ะมาเข้มข้นอ่า
อืม
ค่ะ
เข้มข้นคราวนี้
ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดชาวบ้านกินโดยทั่วไปเนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าในกรณีที่กินเป็นประจำร่างกาย
ฮะ ฮะ
จะช่วยในการเสริมสร้างพวกอนุมูลอิสระ หรือว่าถ้าเกิดอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคือป้องกันมากกว่าอ่า
อืม
อืม
พูดอย่างนี้ดีกว่าใช่
ครับ
ค่ะ แล้วมันมีจำกัดในเรื่องของอายุไหมคะอาจารย์แบบว่าเด็กอายุต่ำกว่าเท่าไหร่ไม่ควรกินเพกาหรือว่า
อืม
อาหารเสริมจากเพกาหรือค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่า เนื่องจากว่ายังไม่มียังไม่มีงานวิจัย
อืม
ที่จะจะ confirm ว่าเด็กเท่านี้กินได้ไหมเท่านี้อันอันนี้ต้องต้องต้องขอเอ่อต้องขอพูดไว้อย่างนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อ่ะใช่คราวนี้เนื่องจากว่าเพกาเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรนะคือในในท้องตลาดเนี่ยค่ะยังเป็นสัตว์ยังไม่ได้มีลักษณะเป็นรูปสารสกัดออกมา
อืม
อืม
อ่าแต่จะดูไม่รู้เป็นผงเป็นผงที่เอาเพกามาทำเป็นผงเลยอันนี้
อืม ค่ะ
ก็คือต้องพูดไปก่อนว่า เอ่อโดสเนี่ยมันจะยังไม่เข้มข้นมากอ่า
อืม
อืม
อืมอืม
ใช่ยังไม่ไม่เข้มข้นมากแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือหญิงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะอาจจะเพราะว่าเพกามีฤทธิ์ร้อนอาจจะทำให้แท้งบุตรได้หรือว่า
อืม
อ๋อ
ต้องระวังใช่ในการกินเพการ่วมกับยาที่
อ๋อ
ต้านการแข็งตัว เอ่อต้านการเอ่อแข็งตัวของเกล็ดเลือดเช่นแอสไพรินวาฟารินพวกนี้เพราะว่าอาจจะเสริมกันได้เพราะเพกาก็มีมีฤทธิ์ทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็
อืม
อืม
พวกนี้ที่อาจจะต้องระวัง
ครับ
ค่ะ
ครับอืมแต่ว่าหลังจากการที่เราใช้ เอ่อแสง SYNCHROTRON มาศึกษาตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงของสารชีวโมเลกุลของเพกาแล้วเนี่ยต่อไปประโยชน์ทางของการศึกษาในเรื่องนี้ก็อาจจะนำมาอาจจะนำมาผลิตเป็นตัวยาเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่ายืนยันเรื่องที่ว่าอาจารย์บอกว่าเอ่อควรจะรับประทานในปริมาณขนาดไหนยังไงใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือตอนนี้เรารู้เราในสัตว์ทดลองเนี่ยเรารู้
อืม
ฮะ
โดสแล้วที่ไม่ทำให้เกิดพิษ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตต่อไปเนี่ยค่ะจะมีการพัฒนาในเป็น clinical trial
อืมครับครับ
อืม
ค่ะ
อีกอีกนานไหมฮะอาจารย์ฮะกว่าจะเราจะทราบผลเนี่ยอาจารย์ฮะ
ก็ต้องใช้ใช้คือต้องบอกก่อนว่าต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอ่า
อืม
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ก็เราอาจจะมีสมุนไพรดีๆเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่เราค่ะเป็นทางเลือกค่ะ
ครับครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์เบญจวรรณดุลขุนทศนะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ศึกษางานวิจัยชิ้นนี้สำเร็จไปโดยเร็วนะครับอาจารย์ครับ
อืม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ฟังครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรอบรั้วเสมาในช่วงต่อไปนะครับ